สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก จังหวัดนครนายกคณะสงฆ์ภาค 12 ดำเนินการตรวจข้อสอบธรรมสนามหลวงนักธรรมชั้นตรีธรรมศึกษาชั้นตรีประจำปี 2566 ที่วัดประสิทธิเวชตำบลบางปลากดอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก พระธรรมปริยัติมุนีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 12 วัดปิตุลาธิราชรังสฤษฏ์จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานดำเนินการตรวจข้อสอบธรรมสนามหลวง นักธรรมชั้นตรีธรรมศึกษาชั้นตรีประจำปี 256 พร้อมมอบใบประกาศนียบัตรแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบธรรมสนามหลวงนักธรรมชั้นตรีประจำปี 256 ให้กับคณะกรรมการทุกรูป และกล่าวเปิดการตรวจข้อสอบธรรมสนามหลวงนักธรรมชั้นตรีธรรมศึกษาชั้นตรีประจำปีการศึกษา 256 ของคณะสงฆ์ภาค 12 นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว 4 จังหวัด โดยมีพระเทพวชิระโสพลเจ้าคณะภาค 12 พร้อมด้วยเจ้าคณะจังหวัดทั้ง 4 จังหวัด พระเถรานุเถระ คณะกรรมการกองตรวจภาค 12 ทั้ง 4 จังหวัด ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดทั้ง 4 จังหวัดให้การต้อนรับและเข้าร่วมพิธี โดยได้รับความเมตตาจากพระราชสิทธิวราจารย์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 12 เจ้าอาวาสวัดประสิทธิเวชพร้อมคณะสงฆ์ศิษยานุศิษย์อำนวยความสะดวกในด้านสถานที่ในการดำเนินการตรวจข้อสอบครั้งนี้ การสอบธรรมสนามหลวงชั้นตรีประจำปี 256 ได้กำหนดสอบเมื่อวันที่ 23-26 ตุลาคม 256 พร้อมกันทั่วประเทศ การสอบธรรมสนามหลวงชั้นตรีประจำปี 256 ของคณะสงฆ์ภาค 12 ได้ดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อยตามระเบียบสนามหลวงแผนกธรรมะว่าด้วยการจัดสอบธรรมสนามหลวงพ.ศ. 2560 และมอบหมายเจ้าคณะภาคทุกภาครับผิดชอบในการดำเนินการตรวจข้อสอบธรรมสนามหลวง คณะสงฆ์ภาค 12 จึงดำเนินการตรวจข้อสอบขึ้นณวัดประสิทธิเวชตำบลบางปลากดอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก
ให้อยู่ร้านค้านะครับมีเวลาอยู่ตามขายตลาดครับใช้ไฟฟ้า ขาดการดูแลบำรุงรักษาครับผมก็ไม่ได้เข้าโฆษณาประชาสัมพันธ์อะไร ระบบ
โอภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ธัมโม
สุปฏิปันโนยัสสมังสสังฆัง
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศ